โอ้เหงื่อแตกเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาอัดวิดีโอให้ชมนะครับอ่ะ อ่าครับยังอยู่กับสวนทุเรียนของพี่ชัดเจนนะครับ ผมก็ได้มาศึกษาเรื่องทุเรียนน้ำนะครับ ผม อ่าตอนนี้ก็มาติดระบบอ่าปั๊มน้ำให้เพิ่นนะครับ submerse นะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่อง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับระบบน้ำระบบไฟนี่แหละนะ อ่า อันนี้เป็นปั๊มนะครับ เอ ซี ดี ซี นะครับ อ่า นะครับสามแรงนะครับ ผมสามแรงอ่าตัวนี้เลยนะครับผม อ่า ค่อนข้างที่จะ save ต้นทุนหน่อยนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับผม ปั๊มสามแรงนะครับ ผมใช้แผง อ่ามือสองประมูลนะครับซันเทคสามร้อยสามสิบวัตต์สิบแผงนะครับ อ่า สิบแผงนะครับนี่เดินระบบให้เบิดเลยนี่นี่สายแผงนี่สายปั๊มนะครับสายปั๊มใหญ่หน่อยเพราะว่าเดินไกลนะครับ นี่ก็ระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้กล่องควบคุมเมนของไฟฟ้า จะควบคุมสองตัวก็คือ อ่ามีหอยโข่งนะครับ หอยโข่งสามแรงนะครับหอยโข่งสามแรงนะครับ อ่า แล้วก็จะติดตู้อีกทีหนึ่งตัวนี้ อ่าตัวนี้ปั๊ม submerse สามแรงเพราะเพิ่นเจาะลึกครับผม ร้อยยี่สิบเมตรนะครับร้อยยี่สิบเมตรกว่าๆ อ่าใช้แผง อ่าก็สิเปื้อนแน่นะครับบนดินแดงนะดินปลูกทุเรียน ดินแดงกำเลย นะฝนกระตกน้ำเนี่ย บ้านได้ล่างได้ยังเลย เบิ่งครับ นี่ก็จะเชื่อมโครงเพิ่มอีกนี่นี่ครับซันเทคนะครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ เซลล์ใสเลยนะแต่ที่เหลืองๆอยู่นี่คือ ดินแดงนะครับเซลล์นี่ใสขาวเลย ดินแดงนะเห็นปะ อ่าเบิ่ง อ่ะกรามเชื่อมโครงจะเพิ่มอีกนะครับ จะเพิ่มเพื่อซับห้อยโครงนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเสมอกันเต็มท่อดีไหมท่อสองนิ้วนะครับ อ่ามันใส่น้ำพักไว้ ใส่ที่พักน้ำ ใส่เขาเรียกว่าผ้ายางเนาะ ผมก็ได้มาศึกษานะครับสวนทุเรียนของเพิ่นเพราะว่าผมก็ปลูกทุเรียนนะครับสวนทุเรียนของเพิ่นเป็นแบบ อินทรีย์นะครับไม่ แทบจะไม่ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเพราะว่า เกี่ยวกับอ่ามันปลูกต้นทองหลางน้ำเลยเนาะ นี่เบิ่ง เก็บไปหลายปีแล้วครับ มีแต่ลูกดกๆเลยนะเพิ่นว่า สี่ปีติดลูกแต่ต้นที่ลงคลิปก่อนให้ดูนะ ได้สี่สิบลูกนะครับโอ้ สี่ปีนะ อ้าวเบิ่ง นี่ครับท่อสองนิ้วนะ นี่ เต็มท่อเลยครับนี่ นี่ท่อสองนิ้ว มันบ่อเพิ่น นี่นะ อ่าร้อย ยี่สิบกว่าเมตรนะครับ สูบไปเรื่อยแล้วเพิ่นก็หดเรื่อย อันนี้ก็จะเป็น อ่าเลี้ยงปลาเพื่อเอาให้มันเป็นปุ๋ยขี้ปงขี้ปลาปลาเต็มเลยเนาะ เห็นกันบ่เนาะ ซูมได้ไหมเนาะเป็นฝูงเลยครับ นั่นนะ มันจะตัวใหญ่ๆเลย ปลานงปลานิ่นใบอย่างเพิ่นนี่ปลานงปลาในนี่ อืมครับ ผมจะได้มาศึกษา ระบบทุเรียนน้ำเพิ่มคือระบบแบบ ใช้แบบอินทรีย์นะครับ อ่า ปลูกต้นทองหลาง อันนี้ของเพิ่นก็ เกือบยี่สิบไร่นะครับ อ่าเกือบยี่สิบไร่ นะครับ แล้วก็จะมาใส่หอยโข่งอีก มันใส่แบบอินทรีย์ไอ้ปุ๋ยบางคนถามมาจะใส่ปุ๋ยไปไหนก็คือใบทองหลางสับแล้วก็ปุ๋ย อ่าแบบปุ๋ยหมักนะครับ มีหมักหัวปลา มีหมักจุลินทรีย์มีหมักอหย่างเนี้ยเลยแหละ แต่ว่าบางคนอาจจะถามว่าเวลาฆ่าแมลงนะครับ เวลากำจัดแมลง ใช้แบบไหนนะครับกำจัดแมลงกับน้ำส้มควันไม้ครับผม น้ำส้มควันไม้นะครับ ใส่น้ำส้มควันไม้ เพิ่นหมักไว้อยู่ไอ้ตัวที่สองตรงที่ผมติดอยู่หันนะ ตัวนั้นปั๊มสองแรงนะครับ ใช้ แปดแผ่นนะครับ อ่า แปดแผ่นแต่ตัวนั้นเพิ่นติดไปแล้วเพิ่นมีสี่แผ่นนะครับแต่นี่น้ำมัน โอ้สิขึ้นกับประมาณเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองพุ่น นะครับนี่ต้นที่มาให้ดูตอนนั้นที่สัมภาษณ์ พี่ชัดเจนเพิ่น อ่ะพิมพ์เข้าไปเบิ่งได้นะครับใน อ่าสวนทุเรียนพี่ชัดเจนหรือทองหลางน้ำเกี่ยวกับระบบ อ่าเขาเรียกว่า creator ดังๆ หรือว่า อ่า เกี่ยวกับไอ เขามาถ่ายทำดังๆแหละทุกหลายช่องทาง ก็มา ถ่ายทำสวนเพิ่นหลายท่านหลายคนอยู่ทีเดียว เดี๋ยวจะให้เบิ่งคร่าวๆ ตอนนั้นก็น้ำไหลแล้วไหลตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว ครับ จะมีหลังคาตรงนู้น แต่ไกลเนี่ย ตอนนั้นก็ไหลเต็มท่อนะครับใส่แปดแผ่นแต่อาจจะขึ้น เบิ่งบันไดบ่ได้ พี่น้อง ใช้แปดแผ่นตัวนี้ใช้แปดแผ่นนะครับ ตัวนี้ปั๊มสองแรง อ่า เอ ซี ดี ซี คือกันครับ ไปดูน้ำ นี่ก็สองนิ้วคือกันอันนี้ก็ลึก ตัวนี้น่าจะร้อยหกสิบเมตรนะครับ น้ำขึ้นซ่ามาก เดิมที่มันมีอยู่สองแผ่น นะครับแต่ปั๊มเพิ่นพังไปแล้ว บ่อถม ก็เลยมาติดใหม่ นี่ นะครับ น้ำอยู่ลึกนะครับตัวนี้ นี่ นี่ครับนะ เห็นนะ ฮะ นี่ครับของ control เดินทรงเดินสายกันดินกันฟ้าให้เรียบร้อยก็ นี่ครับ โซล่าเซลล์นะครับ เอ ซี ดี ซี ปั๊มตัวนี้เลย เออน้ำมักเพิ่ม น้ำส้มควันไม้ แล้วก็จุลินทรีย์จุลินทรีย์อย่างเพิ่มอีกหลายอย่างนี่ครับน้ำส้มควันไม้นะ อ่าดมเบิ่งคือจะเป็นคือจังการเผาถ่านนี่แหละ อืม นะ นี่ เป็นแบบ แต่บริสารใส่สารเคมีเลยพี่น้อง แผงก็อยู่บนนี้แหละ นะครับ ต้นบางใหญ่แล้วเพิ่นก็สิปลูกทองหลางแบบซับวางเนาะ อืมปลูกทองหลางแบบ ซับวางเอานี่ทองหลางเห็นบ่ นะครับเพิ่นมีแปลนให้เบิ่งอยู่ผมก็เอาไปปลูกตามแปลนเพิ่นน่ะนั่นต้นทองหลาง นี่ครับ เห็นกันเนาะนี่ นี่ต้นทองหลาง ปลูกแบบซับวางให้คุ้ม นี่ก็กำลังปลูก แซมอีกหลายต้นอยู่มั้ง จะ ประมาณ ดูแลตรงทองหลางหนึ่งต้นจะคุ้มทุเรียนประมาณห้าต้น ห้าถึงสิบต้นนี่ได้นี่ อันนี้ก็สี่ปีแล้วต้นทองหลางครับ ตัวน้ำน้ำปมๆนี่เป็นแบบ แบบปุ๋ยแบบทั่วเนาะเพิ่นก็เอาไอ้พวกนี้แหละไปหมักเดี๋ยวจะ ถ่ายทำเพิ่นอีก วันนี้พี่เพิ่นบ่อยู่นะครับไป เกี่ยวกับทุเรียนน่ะ เพิ่นรับทำดูแลทุเรียนนะครับ ท่านที่แบบ เกษียณมาอยู่แบบ วังน้ำเขียวเนาะ อ่าถูกโคราชนี่ก็ เขาเรียกว่าคนมีกระตังเยอะนะครับ อ่าก็อยาก สร้างบ้านแบบ ตากอากาศแล้วก็มีผลไม้ อ่า ไว้ลิ้มรสในแต่ละฤดูกาลเนาะต้นทองหลางน้ำ บางทีเพิ่นเบิ่นสองเลยนะเบิ่นสองต้นเลย นี่ครับนี่ต้นทองหลางน้ำ สังเกตเบิ่งอย่างที่ อยู่ใกล้ๆนี่ตัวนี้ก็อ่าตอนนั้นก็จนเหี่ยวแห้งไปแล้วพอทองหลางได้ปุ๊บ ใบเบยยังเริ่มกลับขึ้นมานะคุณบอกแต่ก่อนนะพืชที่แบบ ปลูกบ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยหยังเพิ่งเอาทองหลางมา อ่าปรับ ระบบนิเวศนะครับ เพราะว่าในรากเนี่ยจะเป็นไลโซเบียมนะครับที่ สารอาหารที่แบบ คือที่ทำให้พืชแบบ ทำงานได้ดีนะเหมือนอาหารเสริมมนุษย์เฮานี่แหละบอกง่ายๆ ไลโซเบียมนะครับถ้าไปปลูกใกล้พืชยังก็จะ งามเลยทีเดียวนะครับ ฮะ ต้นทุเรียนเพิ่น ใบนี่เขียวบ่มีหงิกมีงอเลยนะ เขียวมันเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เวลากำจัดแมลงเพิ่นก็ใส่น้ำส้มควันไม้ เวลาใส่ปุ๋ยเพิ่นก็จะมีสารหมัก จาก อ่าพวก ได้โปรตีนจากพวกเนื้อปลาเนื้อหยังแน่อย่างที่หมักเนี่ย จากหัวปลาเศษปลาเศษ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว ไปเก็บงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมเดี๋ยวใส่ห้อยโค้ง เพราะว่าเพิ่มแผงไปอีกนี่ก็คือ จะเป็น ชุดละเก้าแผงนะครับห้อยโค้งด้วยนะครับ นี่ห้อยโค้งสามแรงด้วยนะครับ เพื่อที่จะอัดสปริงเกอร์เข้าไปในสวน เนี่ยคุมหมดเลยนะทั้งหมดเลยนี่เกือบยี่สิบไร่นี่คุมสองฝั่งเลย นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับ แต่ว่าก็จะใส่ เช็ควาล์วนะครับเพื่อป้องกัน การลดทดแรงของปั๊มเพื่อที่จะแรงดัน แรงอัดย้อนกลับมาหาปั๊มใส่เช็ควาล์ว กันไว้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อลดแรงต้านตอนนี้ช่าง ผมก็หิวข้าวแล้วพอบ่ายแล้ว นะครับ อ่ะ สนใจแบบไรก็โทรมาสอบถามได้กันตภณ โซล่าเซลล์เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับ อ่าโทรอีกเบอร์เบอร์ไล่เก่า ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะแอดไลน์ด้วยเบอร์นะครับ แอดไลน์ด้วยเบอร์นี่สำคัญเลยนะครับเพราะมีข้อมูลมีรูปภาพมีวิดีโอสั้นให้ท่านดูอ่าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ นะครับกันตภณโซล่าเซลล์ สอบถามพูดคุยกันนะครับว่า มี <coughs> ความจำเป็นต้องการแบบใดอ่ะขอบคุณครับผม